สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีชาวสมาชิก HappyBenz ทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ติดตาม YouTube นะครับ วันนี้ผมต้องนรวีและคุณ
โอ๊คครับวีระทศครับ วันนี้เราอยู่ที่งาน Saturday Night Drive นะครับของบ้านบางกอกหรือบางกอกคลาสสิคคาร์ของเรานั่นเองนะครับวันนี้เรามาจัดกันที่เมืองทองธานีนะครับร้าน
บางกอกคลาสสิก ใช่ครับ
Six Zero Cafe นะครับอยู่หลัง Impact เมืองทองธานีนี้เองนะครับ
ครับ
วันนี้รถสวยๆมากันเยอะมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถสวยๆที่มาวันนี้มีรถอะไรบ้างไปดูกันครับ
ไม่ใช่มีแต่เบนซ์เท่านั้นนะครับวันนี้
ใช่วันนี้เราไม่ได้มีแต่เบนซ์นะครับวันนี้เรามีทุกยี่ห้อหลายยี่ห้อมากและเป็นรถที่ไม่ได้เห็นกันง่ายบนท้องถนนนะครับแล้วก็วันนี้เจ้าของก็ได้แต่ละคันก็ใจดีนะครับให้พวกเราได้ชมกันอย่างใกล้ชิดเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าวันนี้มีรถอะไรมาร่วมงานกันบ้างนะครับ
ครับ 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 แต่ก่อนชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด
ไปดูกัน
Subscribe ช่อง HappyBenz ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามของเราไปเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยดีกว่าครับไม่ให้เสียเวลาครับ
ครับ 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 ครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวไปดูรถกันเลยนะครับ
ครับเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันนะครับคันนี้เป็น C Class นะครับรหัส W202 นะครับแต่ว่าคันนี้ที่ว่าเป็นรถที่ค่อนข้างที่หายากในประเทศไทยนะครับเพราะว่าเป็นตัวแวนครับมาดูวันนะครับว่าเป็นแวนนะครับโดยส่วนมากที่เป็นW202 ในประเทศไทยนะครับส่วนมากก็จะเป็น4ประตูเนาะแต่ว่าคันนี้เป็นแวนนะครับ ใช้ช่วงล่างน่าจะเป็นช่วงล่างถุงลมนะครับกดเตี้ยได้ขนาดนี้นะครับล้อเป็นล้อ Rotiform นะครับ
ตัวที่ฟอร์มลายฟุก
ใช่ลายฟุชนะฮะอ่านว่าฟุชป่ะครับคล้ายๆของ
ของ 911อ่ะ
ใช่เหมือนคล้ายๆของปอร์เช่นะครับถือว่าคันนี้แต่งได้สวยงามมากนะครับแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นรุ่นคลาสสิกใช่ไหมเพราะว่า มือจับประตูเป็นสีดำ
ใช่ใช่ครับรุ่นคลาสสิก
นะครับเป็นรุ่นคลาสสิกนะครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันนะครับจากัวนะฮะอยู่ไกลๆนะครับพอดีเขากำลังถ่ายทำอยู่นะครับเป็นจากัว
อ๋อ
E-Type นะครับสวยมากนะฮะเดี๋ยวเราเดิน ซูมนิดนึงให้กล้องซูม เข้าไปดูสวยมากนะครับมี ไม่กี่คันในประเทศไทยนะครับโหสวยมากเป็นผู้ดีอังกฤษนะครับน่าจะปีประมาณ 1967 หรือ 68 นะครับถ้าผมจำปีไม่ผิดนะครับสวยมากนะครับ
เอ๊ะจะไม่ผิดว่าเรื่องไอ้รุ่นนี้มันเคยเล่นหนังเรื่องอะไรใช่ไหมแต่มันก่อนดังมาก
ไม่แน่ใจว่าเรื่องใช่ไป
มีพระเอกขับ ครับ
ถ้าเป็นหนังสมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็นพระเอกหนังอังกฤษต้องพระเอกต้องขับจากัวรุ่นนี้เท่มาก
ครับ หนังอเมริการู้สึกอเมริกาทำสีดำ
ใช่สวยมาก ครับสวยมาก นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู BM กันบ้างนะครับ คันนี้เป็น BM E36 นะครับ หรือคนไทยเรียกว่านกแก้วนะครับโฉมนกแก้วนะครับ คันนี้มีชุดแต่ง M Technic นะครับ ชุดแต่ง M Technic จากเยอรมันแท้ๆเลยนะครับ มีทั้ง body part ที่เป็นชิ้นหน้านะครับ แล้วก็มีล้อ
ล้อตัวนี้ก็บอกว่าแพงมากนะนี่ใช่ไหมครับ
BMW Motorsport ล้อตัวนี้แพงมากนะครับหายากด้วยหากัน
ตอนนี้หากันเขาเรียกว่าอะไรนะทันดาวันใช่ไหม
ใช่ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะเพราะว่าผมไม่ค่อยถนัด
ทันดาวัน
BM เท่าไหร่นะครับ ก็กระจกนะฮะเมื่อก่อนเนี่ย หายากเพราะว่าขโมยกันนะฮะถ้าไปจอดที่ที่แบบว่าไม่ปลอดภัยหายนะครับ กระจกเนี่ยเพราะว่าราคาดีมากนะครับ ในขนาดยุคสมัยก่อนเนี่ยคือกระจกเนี่ยขโมยกันเลยนะครับ แล้วก็ข้างหลังนะฮะก็มีสปอยเลอร์นะครับแล้วก็โลโก้
ครับ
M Technic ของ BM นะครับคันนี้เป็น 323i นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูคันนี้ครับเป็น 190e นะครับ1.8 นะครับ มีแผงทับทิมเต็มข้างหลังตรงนี้นะครับ เป็นชุดแต่งของเขานะ หายากมากนะครับ ตอนนี้ก็หากันเหมือนกันในกลุ่มของ 190e นะครับ ส่วนล้อก็เป็น Brabus นะครับ น่าจะเป็น Monoblock 6 หรือเปล่าฮะ 6 หรือ 5 5 หรือ 6
น่าจะซิกครับ
น่าจะ 6 นะครับมา Monoblock 6 นะครับบล็อก6นะฮะคนไทยเรียกบล็อก6นะครับ เป็น 190e แล้วก็โหลดลงมากำลังสวยกำลังขับสบายไม่เตี้ยมากนะครับ ก็กำลังดีนะครับ fitment สวยมากคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ ฝั่งนี้เป็นทำไมกล้องมันหันไปทางพี่อ่ะ
วันไหน
เอออ่ะ
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมาเอง
เดี๋ยวมันมา โอเคครับอันนี้เป็น BM นะครับ 535i นะครับ เป็น BM ที่เก็บได้เดิมมากนะครับ ตัวรหัสตัวถังคือ E24 ใช่ไหมฮะ E24 นะครับ
ใช่ใช่
BM E24 นะครับ 535i คันนี้เป็นรถมี sunroof ด้วยนะครับ มี sunroof ด้วยนะครับ หายากมากในประเทศไทยนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยถึงก็จะมีเยอะนะครับ แต่ว่าที่สวยๆ ก็มีนะฮะความสวยของรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นรถที่อายุเยอะแล้ว แต่ว่าเจ้าของเก็บงานได้ดีมากนะครับ สวยมากคันนี้นะครับเดิมๆทั้งคันนะครับล้อเป็น
ดูล้อนะครับล้อ
BBS
RS
RS นะครับ สวยมากนะครับโอ้ offset สิ โอ้โห ลึกเชียวนะครับ
ขอบ17นะครับหายากอยู่
offset ลึกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งแวนบ้าง มีมาดูแวนกันดีกว่านะครับ แถวนี้จะเป็นรถแวนบ้างละนะครับ รถแวนตอนนี้นะครับกำลังมาเลยนะครับ หลายๆ คนที่จะหารถแวนมาใช้นะครับ ลองมาดูทีมวากาเนียนะครับ ก็จะมีรถแวนให้เราดูหลายคันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คันไหนที่แบบว่าน่าเล่นน่าเก็บบ้างนะครับ
Bridgestone ใช่ไหมฮะกระทืบเข้าไปเลย ใช่ครับ แล้วก็ อือฮึอืม
คันนี้เป็น Volks Vento ป่ะครับหรือ Golf
แต่พอชินก็สบาย
อ่าโฟกโฟกโฟ กก๊อป
Volks Variant Volks Golf Variant ป่ะไม่ใช่ Variant
เป็น Variant เขาเรียก Variant รุ่น Variant
อืม
รุ่น Variant
มันมี
อ๋อก็คือความรู้สึก
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มันมีสามประตูห้าประตู
มันชินนะฮะเหมือนกับว่าเราจาก
ครับ
ตู้โดยสาร
คันนี้เป็นรุ่น
อันนี้แล้วก็แวน
ก็ปรับนิดนึงนะครับ
คันนี้เป็นรุ่น 5 ประตู
ใช่ครับ
no airbag no power
Variant 5 ประตูนะครับ
no ABS no วิทยุ
เป็นเครื่อง แปะข้างหน้า 16 วาล์วนี่หมายความว่าไงครับ
ก็คือจะเป็นเครื่อง GTI แต่อันนี้เราไม่ทราบว่าเขาลงเครื่อง GTI หรือเปล่า
แล้วคันนี้ไม่มีนะครับ
เขาไม่ได้เปิดให้ดู
ที่ 6 วาล์ว GTI
ครับ
เคยดู
ที่
16 วาล์วคือ
ไหมฮะ
โฟกก๊อปอะเขานิยม
GTI ใช่นะฮะก็คือเป็นโฟล์ค Variant นะครับ
แล้วก็ต้องตั้ง
ใช่ครับ
ล้ออะไรครับนี่
ท่านะฮะผมก็เบรกไกลๆตรงนี้
น่าจะ BBS หรือเปล่า
เริ่ม
ไม่แน่ใจครับ
อ๋อเป็น Forge นะครับเป็นล้อ Forge และ BBS นะครับ
BBS ครับ
BBS นะฮะเป็นล้อ Forge นะครับ
บ้านนี้รถเยอะทุกคันแล้วอย่าลืมนะฮะเดี๋ยวปลายปีของเรา
อ่ะ เอ๊ะวันนี้ล้อ BBS เยอะนะเนี่ยคันนี้ก็ล้อ BBS เหมือนกัน
ใช่
การที่
นะฮะ
สปริงอย่าลืมขับไปเคยไปไหมฮะ
LM นะครับเป็น Volvo
เออนะครับอย่าลืมไปนะฮะ
945 นะครับเจ้าของบอกว่าเป็นรถ
ขอบคุณมากครับ
945 นะครับเป็นแวน
มาได้ครับ
นะครับเป็น Volvo 945 แวน
อะ
นะครับสวยมากทำไฟดำด้วยนะครับล้อก็ดำนะฮะก็
ขายเบียร์ได้นะครับตอนนี้ใครอยากกินเบียร์ซื้อเบียร์ได้เลยครับร้านขายเบียร์จำหน่ายเบียร์ได้เลยนะฮะตอนนี้
ดู เฟี้ยว สวยมาก นะครับ เป็น Volvo เป็นแวน Estate
เลย6 โมงแล้วนะฮะเลยไปประมาณ 5 นาทีแล้วนะฮะคุณปิ้นครับ
นะครับ ส่วนคันนี้ก็เป็น Estate อีกคันหนึ่งของ Volvo นะครับ
ตัดริบบิ้นปล่อยขายเบียร์ได้แล้ว
ก็เป็น 945 เหมือนกันนะครับแต่ว่าล้อเนี่ย
เปิดริบบิ้นขายเบียร์ได้แล้วฮะ
น่าจะโอ้โห
หิวแล้วฮะตอนนี้
ลึกมากนะครับดูสิครับโอ้โหออฟเซ็ตสวยมากนะครับ
วันนี้ เอารถอะไรมาครับพี่
เหมือน Racing Dynamic แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ ไม่แน่ใจใช่แต่
นี่พี่
คล้ายๆ Racing Dynamic แต่ว่า Racing Dynamic ไม่น่าจะออฟลึกขนาดนี้นะ
ไม่ใช่แต่ไม่น่าใช่นะของวอลโว่เออ
ไม่น่าออฟลึกขนาดนี้นะครับ Racing Dynamic ของ BM ใช่ไหม
นะครับ
นะครับ
ใช่ใช่
โอ้โห
เดี๋ยวเรามาดูคันนี้ครับคันนี้ผม proudly present มากครับ2 คัน
วันนี้รถอะไรมาครับเอา บ็อกเตอร์มาครับบ็อกเตอร์มา
นะครับ มันคือ MR2 นะครับ Toyota MR2 นะครับเป็นรถที่ฮิตมากนะครับในช่วงยุคประมาณสัก
ขับไป2 กิโล โอ้ยไม่ขับร้อนเลย ไม่มีเวลาขับ
90 นะปี
ไม่เป็นไรครับวันนี้เอาอะไรมาครับวันนี้
1 90 something นะครับช่วงที่ผมเรียนมหาลัยประมาณนั้นประมาณสักปี
อ๋อ
3940 นะฮะ
เดี๋ยวต้อง
สมัยนั้นเนี่ยโหหล่อมากนะครับใครขับ MR2 นะครับแล้วก็มี
กินก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน แหมเห็นกับข้าวแล้วก็หิวตามนะพี่นะ
เซริก้าอยู่ข้างๆนะครับรถยุคเดียวกันนะครับ คันนี้หลังคาของคันนี้มีความพิเศษของคันนี้ก็คือเป็นหลังคาเขาเรียก T-bar
เปิดเลยครับเปิดเลยครับ ซื้อเลยครับกำลังครับอุดหนุนครับบัดไวเซอร์ครับ
นะครับก็คือ เราสามารถที่จะถอด
150 บาทต่อแก้วซื้อ 4 แถม 3
ตัวที่เป็นหลังคาแก้วตัวนี้ออกได้นะครับแล้วก็มีแท่งกลางตรงนี้นะครับที่เป็น T-bar อยู่ตรงกลางก็จะเป็นรถกึ่งเปิดประทุนไกลๆนะครับ
ซื้อ4 จ่าย 3 ไม่ใช่ซื้อ4แถม 3 นะ ซื้อ4แถม 1นะ
สวยมากนะครับคันนี้
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับน้องตุ้ยนะครับวันนี้น้องตุ้ยก็มาด้วยนะครับ
ส่วนคันต่อไปนะครับก็เป็น Toyota Celica นะครับตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับเรียกว่า
วันนี้น้องตุ้ยรถอะไรมาครับ
GT4 นะครับ Celica GT4 นะครับเมืองไทยก็มีไม่มากนะครับส่วนมากจะเป็น
ไหน ไม่เอา
Celica ที่เป็นโฉมเนี้ยจะเป็นตัว Celica ธรรมดา ความแตกต่างของ Celica GT4 นะครับก็คือมีกระจังหน้าที่เป็นแบบสกู๊ปแบบนี้นะครับข้างบนก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะท่อหายใจแล้วกันนะผมเรียกท่อหายใจเนาะ
ขอ
อ่าครับ
นะฮะก็คือ
เลยไม่ต้องสอน
มีอยู่บนฝากระโปรงแบบนี้นะครับแล้วก็
ไปเลยครับน้องต้นครับต่อจากที่8 เลยครับ
ด้านหลังก็เป็น สปอยเลอร์
เชิญครับ
เขียนว่า GT4 อยู่ข้างหลังนะฮะลองให้กล้องเข้าไปดูนะครับเขียนว่า GT4 นะครับให้แสดงถึงความพิเศษของคันนี้ที่ว่าไม่เหมือนคันอื่นนะครับเป็น ชุดแต่งที่ ดูดีเนาะผมว่าเนาะเป็นรถที่แบบลงตัวเป็นน่าจะเกิดมาจากสนามแข่งแรลลี่นะครับเซริก้า
อ่าครับ คำว่าโฟของเขาคือขับสี่ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ GT4 คือขับ4นะครับเดี๋ยวเรามาดูรถในฝันของ สมาชิกรถเบนซ์กันนะครับคันนี้ก็เป็น SL 350นะครับรหัสตัวถัง R230 นะครับรุ่น SL 350นะครับคันนี้แต่งด้วยล้อคาสัน ทั้งหมดนะครับเป็นชุด part ของคาสัน นะครับสวยมากนะครับ เปิดประทุนได้นะครับหลังเป็น รถเบนซ์เปิดประทุนหลังคาแข็งรุ่นที่2ของเบนซ์ใช่ไหมครับถ้าเกิดเป็นรุ่นที่2เนาะรุ่นแรกน่าเป็น SLK นะครับคันนี้ SL เป็น
อ่าครับใช่ใช่
SL ตัวแรกที่เป็นหลังคาแข็งแบบเปิดได้นะครับเหมือน SLK นะครับโดยที่เบนซ์น่ะทำ SLK ออกมาก่อนนะครับแล้วก็เมื่อรู้สึกว่าดี นะครับก็เลยเอามาใส่ใน SL ตัวรหัส R230
คันนี้ใส่ wind deflector ด้วยนะครับ
ใช่ฮะอันนี้คือ
กันลม
Wind Detector นะครับถามว่ามีไว้ทำอะไรนะครับมีไว้กันลมนะครับเพราะว่าเวลา ขับรถเปิดประทุนนะครับแล้วถ้าเอาตัวนี้ลงไว้นะฮะลมก็จะหมุนวนอยู่ในห้องโดยสารแต่ว่าถ้าเราเอาตัวนี้ขึ้นนะครับมันจะทำให้ลมเนี่ย ถูกกั้นลมและทำให้ในห้องโดยสารเนี่ย ไม่มีลมเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยคนขับก็จะหัวไม่ยุ่ง
มาแล้ว
นะครับก็
ครับ
ลมไม่มีแต่ว่าก็คือเป็นรถสำหรับที่คนที่ชอบสายลมและแสงแดดนะครับแต่ว่าเมืองไทยก็
ขอเรียนเชิญ
ขับได้เป็นบางฤดูกาลเนาะนะฮะก็วันนี้ก็เจ้าของนะครับก็ได้พาเอามาให้พวกเราได้ชมเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันบ้างนะครับคันนี้เป็น
ครับ
Alfa Romeo รุ่น 155 นะครับสวยมากนะครับก็เป็นรุ่นที่ Alfa Romeo เป็นรถอิตาเลียนนะครับสวยมากนะครับเป็นรถคันเล็กๆนะครับแต่ว่ามีอิตาลีดีไซน์ได้ออกมาค่อนข้างดีมากนะครับไฟกลม2ดวงนะฮะแล้วก็มี กันชนที่เป็นโครเมียมทั้งอันนะครับเป็นยุคนั้น
คุยกับเจ้าของ
นะครับที่
กันดีกว่า
ทุกอย่างต้องให้เงาๆไว้ก่อน
ยังไง
นะครับให้มัน
รักษา
ดูดีส่วนล้อก็เป็นแบบ
เหลือรอด
เนื้อภายในดูภายในนะครับภายในก็สวยมากนะครับพวงมาลัยเป็นไม้นะครับแล้วก็หัวเกียร์ก็เป็นลายไม้เหมือนกันนะครับ
วันนี้เจ้าของ บ้านคนขับไทย
BMW E30 M3 นะครับแต่งเป็นตัวแข่ง
รถรุ่นนี้ตอนนั้นอัลฟาทำออกมาเพื่อตอบสนอง
DTM นะครับสวยมากนะครับคันนี้มาเต็ม part ทุกอย่างคันนี้เคยไปโชว์ที่มาเลเซียด้วยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ
ตัวใช้
ใช่ใช่
ขับจากกรุงเทพไปถึงมาเลเซียเลยนะครับมีสวยขนาดที่ว่า
แล้วก็เรียกว่าลุกมาได้
ที่ ประเทศมาเลเซียขอไปโชว์
ก็คือว่า
นะครับถือว่าเต็มมากนะครับ
แอร์มาให้
เป็น BMW E30
ติดแอร์
ตัวแข่งนะครับตัว M3 นะครับ M3 ต่างกับ E30 ธรรมดายังไงนะฮะสังเกตว่าจะเป็นตัวมันจะมีความโป่งมันตรงนี้
แรกที่โชว์รูมเนี่ย
นะครับ มีความโป่งของมัน
จากโรงงาน
ตรงนี้ ออกมา
บ้านเรา
โอ้
นะครับ
หลายนิ้วอยู่นะครับเพราะฉะนั้น
โรงงานก็ติดฉ่ำเลยฮะ
มันเลยเป็นรู
เรียกว่า
บึกบึนนะฮะดูเป็นแมนมากกว่า
แต่ว่า
BM E30 ทั่วไป
ปัจจุบันเนี่ยรถ
นะครับ
ไม่ค่อยมีแล้ว
สวยมากนะครับคันนี้
ว่าหนึ่งราคาค่า
ขับได้บนถนนขับได้เป็นรถ legal นะครับขับบนถนนได้ปกตินะครับตรวจสภาพผ่านนะครับ
ทำให้คน
ตรวจสภาพผ่านนะครับมีเบาะมีอะไรทุกอย่างนะครับ ตัวนี้คือเจ้าของต้องการให้เหมือน รถแข่งแต่ว่าใช้บนชีวิตประจำวันได้นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ขับทุกวันหรอกเนาะเพราะว่าขับลำบากนะครับคันใหญ่แล้วก็ช่วงนั้นไม่แน่ใจว่ามีพวงมาลัยมี power ยังไม่แน่ใจนะรุ่นนี้นะ
มีนะครับมีนะครับ
มีแล้วใช่ไหมครับเพราะ
มี
จำได้ว่ารถผมที่บ้านคันแรกเนี่ยไม่มี power
รุ่นแรกๆมันจะไม่มีถ้าเกิดรุ่นเจนสองเจนสามจะมีละ
ใช่ ใช่ gen 2 gen 3มีแต่ gen แรกไม่มี power นะโยกกันนะครับ
อ่า
ปรากฏว่าเกิดน้ำท่วม
ส่วนคันนี้นะครับก็เป็น
จมไปครึ่ง
W126 Coupe นะครับหรือคนไทยเรียกว่า SEC นะครับ SEC นะครับคันนี้ก็
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นสภาพก็คือทุกอย่างเนี่ย
เตี้ย มาเหมือนเดิม กองจอดกองกับพื้นเลยนะครับสวยมากนะครับ
รื้อใหม่หมดตั้งแต่ตัวเชสซีช่วงล่าง
ฝั่งนี้ก็เตี้ย
เพราะว่ารถคลาสสิกพวกนี้นะครับจริงๆแล้วต้องยอมรับว่ามันมีจุดอ่อนและเป็นจุดที่เรียกว่าจุดอ่อนแอของเขาซึ่งเอาว่ามันก็มีเหมือนกัน
นะฮะฝั่ง ล้อนะครับดูล้อกัน นะฮะล้อเตี้ยมากนะครับก็ สวยมากนะครับ เป็นล้ออะไรนะโอ้ล้อคล้ายๆลาย AMG เนาะ
ว่าด้วยความที่ใจรักนะครับแล้วก็
แต่ว่า
รีวิวขึ้นมาได้แบบนี้ถือว่าสุดยอดเพราะว่า
ออฟเซ็ตนี่ หน้าตื้นหลังลึกตามสไตล์หน้าสังเกตว่าหน้าข้างหน้าเนี่ย
นอกจากรุ่นนี้แล้วยุครถก็มี ใช่ไหมครับ
กับข้างหลังเนี่ยออฟเซ็ต
ที่เขาชอบขับการคันใหญ่
เท่ากันไหม น่าจะไม่เท่ากันนะ
ก็จะเป็นแบบว่า
เหมือนกับผมคิดว่า
หลังมันจะลึกกันนี้
ครับ
หน้า diff กันนิดหน่อยเอาน่าจะเท่ากันเนาะ
น่าเท่ากันเท่ากัน เท่ากันเท่ากัน
นะครับก็มี
เพราะว่าเล็ก
สังเกตก็จะมีแบบ skirt ด้วยนะครับเป็น skirt ของ AMG นะครับข้างหน้า
สมัยก่อนเขาเรียกกัน poor man Ferrari
ใช่
ทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะครับเป็นชุดแต่ง AMG นะครับ
สภาพนี้ได้ Contemporary
ใกล้เคียงกันเล็กน้อย
ครับแล้วนึกยังไงถึงส่ง
เป็นรถของทีม
เก่ง
ต่อ
Liberate
เบนแดงใช่ไหมหรือริเวอเร
นะครับ เก่งเบน
จริงๆแล้ว
ตหรือเก่งเบนแดง
แดง
ทิ้งไว้10 ปีผมบูรณะเสร็จ
ครับ
นะครับของทีมเก่งเบนแดง
ผมก็ทิ้งไว้ 10 ปีเขาบอกว่าลูกสาวคนโตเข้ามาไวบอกว่า
ส่วนคันนี้นะครับก็เป็น 190e นะครับของทีมเด็กเบนซ์นะครับเตี้ย
รถไปขับ
ครับ
มากนะฮะล้อบาบัส
ปรากฏว่าผู้หญิงขับไม่ไหว
บ้านเราเรียกอะไรนะบา
ใช่
น้องชายก็เลย
บัสกางเกงในเนาะมันคือ Monoblock 2
ใช่เก่งใน
บอกว่าอันนี้น้องชายก็เลยยึดเลยบอกว่าไม่ให้
นะครับบ้านเราเรียกบาบัสกางเกงในเนาะ หรือคนไทยเรียกบาบัส
นี่สังเกตนะฮะเนี่ยตั้งแต่ขับมานี่เริ่มมีกล้ามขึ้น
หรือจริงๆฝรั่งเขาเรียก monoblock 2 นะครับ
ครับ
นะฮะเพราะพวงมาลัยเขา no power
สมัยก่อนผมไม่เคยดูมันสวยเลยนะ ผมดูมันแปลกๆนะแต่ว่าพออายุเยอะขึ้นอ่ะเฮ้ยมันลายนี้มันก็สวยเหมือนกันนะผมยังเคยคิดจะหามาใส่เลย
แล้ว เอกลักษณ์ของเขาคือต้อง เลื่อนตัวก่อนค่อยบิดพวงมาลัยนะฮะอย่าไปบิดพวงมาลัยอยู่กับที่
นะครับถ้าขอบ 17 นะคันนี้น่าจะ17นะครับสวยเลยนะครับ
ใช่แต่ตอนนี้ราคา
โอเคขอบคุณมากครับ
แต่ตอนนี้ราคาไป
ไปไกลมาก
เป็นไงบ้าง
ไกลแล้วนะครับสำหรับล้อลายนี้นะครับหากัน
ขับคันนี้แล้วรู้สึกยังไง
ทีมเด็กเบนซ์
ขับสนุก
ว่า
นะครับอันนี้
แล้วเคย
สวยมากนะครับหาเจอกันแล้วก็คันนี้แต่งเหมือนโอ้แนวแรลลี่ด้วยนะครับมีสปอตไลท์กลมข้างหน้าด้วยนะครับ
ขับความเร็วสูงสุดได้เท่าไหร่ ไม่รู้ใช่ไหม 170เลยนะโอ้โหเบาๆน้องอะไรหายากนะครับแล้วขับแล้ว
ส่วนคันนี้นะครับก็เป็น Benz SL
ใช้ทุกวันแล้วเริ่มชินกับเขาอย่างครับตอนนี้
R129 นะครับก็คันนี้ก็เป็นรถเดิมๆทั้งคันนะครับเป็นน่าจะเป็นโฉมแรกเนาะ
ชินแล้ว คลัตช์หนักไหม ไม่หนักเลย
ใช่ใช่
โฉมแรกเลยนะครับก็คือ
โอ้โหไม่น่าเลยแข้งขานี่แข็งแรงมากนะฮะ
หลังคาผ้าใบเปิดได้นะครับก็จะเป็น
โอเคขอบคุณมากนะครับขอให้มีความสนุกกับรถ
ตัวที่มาก่อนตัว SL ตัวที่เมื่อกี้เราเอาไปดูกันนะตัวที่เราเป็น R230 นะเพราะนั้น R129
คลาสสิกนะครับขอบพระคุณมากครับนี่แหละครับ ถ้าเด็กรุ่นใหม่ๆ
เจอ
จะมาก่อน
หันมา
พอร์เช่
นะครับ
สืบต่อแล้ว
356
อันนี้ Porsche
ก็หันมาสืบสานรถรุ่นใหม่ๆเหล่านี้
356 นะครับ
กับไทอัมนะครับไทอัม
นะครับรถ รุ่นเก่าๆเหล่านี้โดยคนรุ่นใหม่นะครับก็จะทำให้
ครับอันนี้เป็น Triumph นะครับ สวยมากนะครับ
เรานั้นวงการรถคลาสสิกนั้นก้าวหน้าต่อไปนะครับ
เป็น SL 129อันนี้ล้อตรงรุ่นเลยแต่ล้อรุ่นแรกๆมันจะเป็นแบบ
ใช่ล้อตรงรุ่น
โอ้โห
15ช่อง
อันนี้ล้อ15 ช่องขอบ
น้องสตั๊กกระดกเบียร์แล้ว
16 นะครับมันจะไม่เหมือนกับ
ใช่
ล้อ15ช่องของ 124นะหรือ
เป๊ปซี่เป็น
เออ
เพราะของ 124จะเป็นขอบ
แหมแต่ นี่กองแล้วนี่อะไรเนี่ย
15 นะครับ
อันนี้เป็น
แต่ว่าถ้าเกิด124อยากใส่ล้อลายนี้ก็ต้องไปตีโป่งให้เป็น
เรียกเพื่อนมาด้วยนะครับ
SL 5 E 500 นะครับ
นี่น้อง ไป
E 500จะใช้ล้อ
ใช่ใช่ใช่
เบนซ์ก็ด้วยอยู่ว่างๆใส่
ลายนี้เหมือนกัน
ใช่
จะได้ใส่เสื้อเขาบ้าง
ไซส์นี้เหมือนกันนะครับแต่ว่า part เนี่ยจะเป็น part W124 นะนี่ล้อเนี่ยเป็น
ถอดแรกเลย
ใช่
part
ถอดแรกเลย
129นะครับ
วันหลังกลุ่มเบนอินเบนซ์เอาเสื้อมาขาย
อันนี้มันจะมีสองหลังคานะมีหลังคาผ้าใบกับหลังคาแข็ง
ใช่มีหลังคาให้เลือกใช่ครับมีหลังคาผ้าใบนะครับแล้วก็หลังคาแข็ง
ใช่ ถอดใส่ได้นะครับ
ให้เลือกถอดใส่ได้นะครับ
TE71 นะครับ Toyota
เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้บ้าง
Corolla TE71 Liftback นะครับมีทั้ง3คันนะครับมีสีแดง 2 คันแล้วก็สีขาว 1 คันนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้บ้างนะที่เราฝั่งนี้เราไปกันเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ
แม่เห็นแล้วนึกถึงยุค
คันนี้ก็เป็น
The Palace นะครับ
W124 นะครับก็กระจังดำเหมือนกันนะครับแล้วก็คันนี้เป็นแวนนะครับคันนี้สวยมากนะครับไฟหน้าจะเป็น US Spec
อันนี้จะเป็นโค้ด A
นะครับเป็นแบบ ใช่เป็น W124 แวนนะครับถ้าเป็นแวนนี่เราจะเรียก S124 นะครับเป็นแวนแล้วที่ความ
แวกเนียนะครับเป็นกลุ่มซึ่ง
สวยงามของเขาก็คือเป็นไฟ
เน้นเรื่องราวเกี่ยวกับ รถ estate หรือรถแวน 5 ประตูนะครับ
US spec นะครับก็คือเป็นไฟที่เป็น ของรถ
หรือ 3 ประตูที่เป็นแบบแวนนะครับท่านใดที่สนใจรถแวนนะครับก็
ที่อยู่ ขายในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับซึ่ง กฎหมายของที่นู่นนะครับจะไม่เหมือนกับที่ทางยุโรปหรือก็ทางบ้านเรานะครับก็คือไฟหน้าเนี่ยเขาจะไม่ให้เปลี่ยนหลอดเขาจะให้เปลี่ยนทั้งโคมนะฮะลองมาดูใกล้ๆนะครับไฟหน้าเนี่ยคือเวลาจะเปลี่ยนเนี่ยต้องยกออกมาทั้งโคมนะครับไม่มีหลอดนะฮะก็คือสมมติว่าถ้าเกิดหลอดขาดเอาเงี้ยหลอดขาดเนาะ
เข้ากลุ่มแวกเนียได้นะครับถามคุณปิ้นได้เลยครับ งานนี้นะครับ
ต้องยกเงี้ย
ก็เรียกว่าเป็นการ
โคมเนี่ยเปลี่ยนทั้งโคมเลย
X กันระหว่าง Bangkok Classic Car และก็ Impact เมืองทองธานีนะครับเราจัดขึ้นเพื่อให้ทุกท่านนั้นมีความสุขกับการ
นะครับแล้วถึงจะใส่เข้าไปไม่เหมือนพวกเรานะไม่เหมือนรถพวกเรานะรถพวกเรานี่คือเปลี่ยนหลอด นะครับอันนี้เปลี่ยนทั้งโคมนะครับ คราวนี้มันก็
ใช้รถคลาสสิกรถเรโทรรถเก่านะครับ
เป็นอย่างเงี้ยอยู่ได้ประมาณสักปีถึง 90 นะครับแล้วก็
แล้วก็มีอะไรก็
ด้วยความที่มันสิ้นเปลืองเนาะก็
มาพูดคุยกันนะครับ มาปรึกษากัน
ยกเลิกกฎหมายนี้ไปนะครับก็เป็นทำให้รถที่อเมริกาก็ไฟหน้าเหมือนทั่วไปนะครับเหมือนที่ขายทั่วไป
คุยกันแบบคนรักรถนะครับ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ในดงเบนซ์นะครับ
ส่วนคันนี้ก็เป็น E30
รถเบนซ์มากันเยอะแยะเลยทีเดียวครับ W124 นะครับ
อีกคันหนึ่ง นะครับแล้วก็คันนี้เป็น Volvo
ตัวนี้ C Class ตัวแรกนะครับเจ้าของอยู่ไหนไม่รู้รถสวยๆ
850R นะครับ 850R นะครับดูล้อ
สวัสดีครับเอ้า
นะครับ
ไม่ซ่อมรถเหรอครับวันนี้
850R เนี่ยเป็นตัว Estate ด้วยนะครับนี่ครับดูล้อครับ
ซ่อมใช่ไหมฮะเสร็จหรือยังครับ 123 โถพี่ทำไมหนังชีวิตอย่างนี้ล่ะพี่
ล้อสวยมาก นะครับสมัยนั้นก็คือจะมี
มันเยอะครับครับ
สีแดงกับสีเหลืองนะครับที่เป็น R แล้วก็จะมีตัวท็อปเป็น T5R
ดีครับ ผมจะได้ตามอ่านไปด้วยลุ้นไปด้วยครับ
ซึ่งมีนับคันได้ในเมืองไทยนะครับ
นะครับ ขอบพระคุณครับ
ส่วนคันนี้นะครับก็เป็น BMW E46 Coupe ครับ
แม่ คันนี้มีความพิเศษนะครับ C Class ตัวนี้เพราะว่ามีตัวยิงรีโมทอยู่
คันนี้สวยมากนะครับล้อ BBS ลายด้วยครับเขาเรียกลายอะไรนะฮะ
มาไม่แน่ใจเหมือนกัน
ข้างๆด้วยนะครับแต่ฝา
แต่สวยนะครับ
แต่หน้าหลังไม่เท่ากันนะครับ
ปิดถ้าจะหลุดหายไปเสียแล้ว
ใช่มีออฟเซ็ตด้านหน้ากับด้านหลังไม่เท่ากันนะครับเป็นล้อ BBS
MG มาแล้วครับ
ฟ
นะครับ
MG เปิดประทุน
อร์ดด้วยอันนี้
ล้อ Forge นะครับเพราะล้อ Forge ก็คือเป็นล้อที่ถูกสร้างขึ้นพิเศษเพื่อให้
นะครับคันนี้สวยงามมากเลยนะครับ MG เปิดประทุน แม่
แข็งแรงกว่า ล้อทั่วๆไปของที่ใส่กับรถนะครับ
เขาบอก EC6 Coupe ตัวเนี้ยกับตัว
ครับ
CLK 208อ่ะเป็นรถที่หายากพอๆกันเพราะว่ามันเป็นช่วงต้มยำกุ้งปี 2540
เป็นคู่แข่งกัน ใช่ ใช่ นะฮะ
เป็น SL นะครับ
เป็นรถ
ยิ่งตัวนี้ยิ่งหายากมาก
แล้วก็มีรถเบนซ์จากกลุ่มเด็กเบนซ์นะครับขอต้อนรับด้วยนะครับ
ใช่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยใครมีเงินเนี่ยก็
จากกลุ่มเด็กเบนซ์นะครับ
น่าจะหา
ขอต้อนรับ
ใช่
กลุ่มเด็กเบนซ์ด้วยนะครับคันนี้น่าจะเป็น 500 sec
กันยากเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยเงิน ไม่ค่อยสะพัดในประเทศไทยเท่าไหร่เนาะ
ใช่
นะครับ
นะครับก็เลย
และคันนี้มันเป็น
สวยงามเลย
มัน
ชุดแต่ง
ทีเดียว
ก็เลย
M
นะครับตัว
หายากนะครับ
ด้วย
เตี้ยมาเลยทีเดียวสวยงามมากครับ
แล้วราคาสมัยนั้นก็น่าจะประมาณ3ล้านกว่าบาทเนาะ
รุ่นนี้สมัยก่อน
3ถึง
น่าจะ
นี่ใครขับก็ถือเป็นป๋านะฮะ
น่าจะ 3 ล้านกว่าบาทนะครับก็
อันนี้เนียนกิฟเลยครับ
ในยุคนั้นก็คือ3ล้านกว่าบาทนี่
500 sec
เงินเยอะนะครับอันนี้คันนี้เจ้าของรักษาดีมากนะครับสวยมากครับรถมิเลเนียมออโต้ฮะหรือว่า
ใช่รถเป็นมิเลเนียมออโต้เป็นรถไทยไม่ได้รถประกอบด้วยหายากมากฮะ
รถมิเลเนียมออกมิเลเนียม รถศูนย์ไทยแท้ด้วย นะครับหายากเบนซ์นะครับ
วอลโว่ โตโยต้า MR2 นะครับ
คันนี้เป็น 190e นะครับที่ความพิเศษของคันนี้นะครับคันนี้ก็คือเป็นรถ
คันนี้สมัยก่อนนี่ใครขับก็ถือว่าเท่ระเบิดเลยครับขับไปเรียนเท่ระเบิดเลยครับ
ไม่กี่คันนะครับที่ ขับจากกรุงเทพ
แล้วก็มีเซลิก้าอีกคันนะฮะ
ไปสิงคโปร์มาแล้วนะคันนี้ไปสิงคโปร์มาแล้วนะครับไม่ใช่ว่า
วันนี้นึกยังไงเอาคันนี้มาครับ
ยกใส่ รถสไลด์ไปนะครับขับจากกรุงเทพไปนะครับทะลุ
สวัสดีครับครับ
ขับจากกรุงเทพไปหาดใหญ่ทะลุออกมาเลเซียแล้วก็วิ่งข้ามมาเลเซีย
ชวนรุ่นพี่เอา GT4 มาโอ้ครับ ครับผม
ไปขึ้นอีกทีที่สิงคโปร์นะครับ
ยุคเดียวกันครับรุ่นนี้สมัยก่อนนี่เรียกว่ารักพี่เสียดายน้องนะครับ
เกือบ 2,000 กิโล นะครับ
เพราะว่าใครอยากได้คันนี้ก็เสียดายคันนี้นะครับ
สุดยอดมากนะครับเป็นการพิสูจน์ได้ว่ารถอายุ
แต่ว่าคันนี้นี่มีจุดประสงค์คือนั่งกันได้แค่
20 กว่าปีเกือบ30 ปีเนี่ย
2 คน
ยังสามารถ
นะครับแต่คันนี้อาจจะข้างหลังได้อีกนิดนึงนะครับมีเพื่อนไปด้วยได้คันนี้ก็เรียกว่ารถแบบว่าแนวชั้นอยู่กันแค่
ใช้ทางไกลได้ขนาดนี้นะครับเจ๋งมากคันนี้นะครับ ไปดู story ได้นะครับเดี๋ยวผมโพสต์ลิงก์ไว้ให้นะครับพอดีเจ้าของรถอ่ะเขา
2 คนนะครับ คันนี้ได้มานานหรือยังครับ
โพสต์ story ไว้
เดี๋ยวเราขึ้นข้างล่างให้นะครับให้ติดตาม
แล้วทำไม
ครับเดี๋ยวจะติดตามใช่มีของคุณสมาร์ทนะครับ
ของตัวคันนี้มันจะมีนั่นอยู่
ก็
คันนี้นะฮะก็ใช้ล้อ AMG
เป็นรถที่เราเห็นตั้งแต่เด็กๆนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
นะครับขอบ
แล้วก็ประกอบกับ
15 นะครับเพื่อให้ขับง่ายนะครับแล้วก็
เจอคันนี้ในสภาพก็แบบ
มี body part ของ AMG ที่ตรงรุ่นของ 190e นะครับ
ว่าโอ้โห original อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวนี้ก็หายากครับ
ครับ
ใช่เพราะว่าปัจจุบัน
แล้วคันต่อไปเนี่ยครับสวยมากเลย
คันต่อไปนะครับ
นี่รถรุ่นนี้นี่หาสภาพสวยๆยากนะครับ
อันนี้ก็เป็น
แล้วก็ถ้าท่านใดที่อยากจะเล่น
W124 AMG นะครับ
MR2 นะครับคันนี้สวยงามมากเพราะว่าคันนี้เป็นคันพิเศษเพราะมีตัวเจ้านี่นะฮะ
เราเรียก AMG V1 นะครับเจ้าของรถ ใช้ รถที่เป็น W24 300e
T-bar ซึ่งเป็นกระจกนะฮะ เพราะว่าถ้ารุ่นธรรมดาจะไม่ใช่นะครับส่วนกระจกหลังก็สวยงาม
3.4 AMG มาเป็นรถปก นะครับแล้วก็แต่งตามเลย
อันนี้มันแต่งตามแคตตาล็อกของญี่ปุ่น
เป็นเอกลักษณ์เขาจะเป็นตัวโค้งอย่างนี้นะครับ
ใช่
เลยใช่ไหมครับ Japanese ที่เขาแต่งแบบนี้ป่ะ
ท่าน ลองไปดูโรงละครโอเปร่าอย่างนี้นะครับสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ
มีทั้งยุโรปมีทั้งญี่ปุ่นแล้วก็มีทั้งยุโรปนะครับ คือ ในยุคนั้นเนี่ย
คันนี้ขับไปไหนไกลที่สุด
ที่ยุโรปอ่ะเขาไอ้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีให้เลือก
ไปขับไป
เมืองทองเนี่ยแหละครับ
ระดับของการแต่งรถนะครับประมาณ 3 ระดับ
โอ้ครับไม่ค่อยได้ออก
ครับ
คันนี้เป็นระดับแรก
นะฮะ
ใช่ครับไม่ค่อยได้ออก
นะครับ ก็เป็นล้อ 16 นะครับ
แล้ววันนี้มีโอกาสก็เลยชวน
เครื่อง 3.4 นะครับ
รุ่นพี่ที่เป็น GT4 ก็เครื่องเดียวกันครับ
เป็นล้อ 16 AMG 16 นะครับล้อเครื่อง
ก็
3.4 อีก step หนึ่ง
พามาคู่กันครับ
นะครับก็จะเป็น
ครับ เคยแวะไปงานอมตะสปริงครับครับเคยไปใช่ไหมครับปีที่ผ่านมาก็เพิ่งไปอ๋อเพิ่งไปมานะฮะปีหน้าเอาไปปีนี้เอาคันนี้ไปด้วยฮะ
ล้อ 17 นะครับก็จะแพงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง นะครับ เครื่อง 3.4 เหมือนกัน นะครับและระดับที่ 3 นะครับก็เป็นล้อ
ปีนี้ไม่ได้เอาไปอ๋อปีนี้ไม่ได้เอาไป
17 นะครับ ล้อขอบ 17 นะครับ และวางเครื่อง
อย่าลืม
500e V8 จาก
อ๋อคันนี้ไป ก็เดี๋ยวรอดูครับอยากรอดูรถสวยๆจากน้องนะครับเราจะได้ครับเจอกันคันนี้สเปคอเมริกาป่ะ
W126 นะครับ โดยคันนี้ก็มีชุดแต่ง AMG นะครับ หางหลังนะครับ บ้านเราเรียกตูดเป็ดนะฮะก็คงก็เหมือนเนาะสมัยก่อนวัยรุ่นเรียกตูดเป็ดนะครับ
ไม่ใช่ครับ ญี่ปุ่นใช่ญี่ปุ่นเพราะว่า ถ้าคุยกับเจ้าของเก่าน่าจะเป็นรถเดิม
ครับ
แล้วก็มาดู
ออกศูนย์
ออกศูนย์โตโยต้าเลยนะครับ
คันต่อไปอันนี้เป็นคูเป้นะครับ W124 เหมือนกันคูเป้
ยุคนั้นก็มี option ให้เลือกนะครับแล้วเจ้าของ
ครับ
นะครับ เป็นสีขาวนะครับล้อเม
GT4 อยู่ไหนครับขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมครับเชิญครับเรียนเชิญครับ
MAE เมอ่านว่าเมนะครับล้อเมนะครับ
คันนี้นานๆเห็นทีนะฮะ
ออฟเซ็ตลึกมากเดี๋ยวนี้นะ
คันนี้ก็เป็นเซริก้าธรรมดานะครับ
แนวทางการแต่งรถของ
คันนี้ก็ศูนย์โตโยต้าเหมือนกันสวัสดีครับ
วัยรุ่นสมัยนี้หรือไม่ใช่วัยรุ่นสิวัยรุ่นยุค 90 ของพวกเราเนี่ย
ครับทำไมถึงต้อง
อ่า
เซริก้า
แต่คันนี้น่าจะเตี้ย
ต้องเน้นออฟ
GT4 ครับ
สดนะ
ใช่เตี้ยสดครับคันนี้เตี้ยสดนะครับ
ชอบเพราะอะไร ชอบ WRC ครับ
เรา
อ๋อชอบ WRC แสดงว่าสมัยยุคนั้นก็ดูการแข่งใน
ต้องให้ออฟล้อต้องลึกๆไว้ก่อนถึงจะดูดี
ใช่
นะครับได้
ทีวีกัน
ลึกและเตี้ยใช่ไหม
ล้อต้องลึก ใช่เน้นเตี้ย
ก็เลย
แต่
และลึก
อยากได้สักคัน
คันนี้ก็สวยนะครับเนี่ย
คันนี้ก็สวยนะครับคันนี้เป็น E24 ใช่ไหมฮะ
ผมแชร์
ครับใช่
นิดหน่อย
E24 นะครับ BM E24 คันนี้เป็น
มีการโมกันแล้วก็แชมป์
หน้าฉลามเขาเรียกหน้าฉลามใช่ไหมสมัยก่อน
520i รุ่นฉลามใช่ไหมหน้าฉลาม
แล้วคันนี้นี่
สวยมาก
หน้าฉลามนะครับจะไม่รู้หน้ากันดูนะทำไม
ได้มาสภาพนี้เลยหรือว่าจะมีมาแต่งเพิ่มครับ
เขาถึงเรียกหน้าฉลาม
ได้มาสภาพนี้สภาพนี้เลย
นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าทำไมเขาถึงเรียกหน้าฉลามนะครับ เพราะว่า
เรียกว่าสวยงามมากนะครับใครอยากดูรถในยุค 90 นะครับเรียกว่า 2 ตัวนี้เป็น
มีความ นะ หน้าแหลมๆเหมือนฉลามนะฮะ Shark Squad
ตัวเด็ดนะครับในยุค
นะครับเขามีกลุ่มนะเขาเรียกกลุ่ม Shark Squad
90 ใครขับคันนี้ก็เรียกว่าเห็นแก่ตัวหน่อยนั่ง2คนใครอยากคันนี้ก็มีผลขนเพื่อนมาได้อีก4 2 3 2 2คนนะครับ
นะครับ ฮะ แล้ว เด็กๆได้ส่วนคันนี้ก็เป็น
เด็กๆได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
Audi 80 นะครับในยุค
ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณมากครับเรียนเชิญครับ
ประมาณยุค 90 เหมือนกันนะครับ สวยเลยนะครับ
รถ
แล้วก็คันนี้ก็เป็น W140
นานๆเห็นทีนะครับ Mazda Luce นะฮะ4ประตู
นะครับ
Mazda Luce นานวิ่งทีฮะ
อ่ะ คันนี้ก็เป็นรถโฟกนะครับโฟกเต่า
นานๆวิ่งทีอ๋อจอดคลุมผ้าไว้
นะครับอันนี้เป็นรุ่นไหนครับคุณต้องอธิบายหน่อยครับคุณต้องนี่สาย
แต่ยังเคยเพิ่งไปล้างมาเพิ่งไปล้าง
อ่า
โฟกนะครับ
คันนี้เป็นรถเพื่อนผมเองอ่ะชื่อคุณแจ็คนะครับ
มาด้วยนี่น้ำมันหยดอยู่เลยนะฮะโอเค ปกตินี่
รถคุณ
เครื่อง
นอกจากน้อง
แจ็คครับ
น่าจะเป็น
ใหม่จะมีโฟกตู้โฟกเต่าแล้วก็ยังมีเจ้าตัวนี้อีกด้วยนะครับ
ผมไม่แน่ใจเป็นเครื่อง 1835หรือเปล่าแต่คาบิวเป็นเดลโต้ 36นะครับ
ก็มีโฟโต้โฟกเต่ามาด้าลูเช่
เดลโต้เนี่ยที่มันใช้กับตัวอัลฟาด้วย
ครับ อ๋อ แม่
ครับ
แต่ตัวนี้มันจะจูนได้ละเอียดและดีมากนะครับแล้วก็ใส่ตัวนี้ครับ 010ซึ่งหายากมากเป็นของแต่งแพงแล้วเนี่ยค่ะ
ครับ ก็เอามาขับบ้างครับเดี๋ยวงอแงฮะ ครับขอบคุณมากครับน้องใหม่ครับ น้องใหม่ก็วันนี้ใส่เสื้อ
ตัวไหนฮะตัวนี้เหรอครับ
ใช่คอยตัวนี้เป็น
Bangkok Classic Car ครบรอบ 20
อ๋อคอยนะฮะ
คอยแต่ง
ปีด้วยนะครับ
คอยบอชนะครับ
แล้วตัวเนี้ย
BKCC 20 ปีนะครับ
ใช่แล้วเป็นขาคันเร่งคิวเบิร์ก นะครับ
อันนี้คือขาคันเร่งเหรอครับ
คันนี้เป็น Toyota
ใช่ขาคันเร่ง
อ๋อครับ
Cressida นะครับคันนี้ Cressida
คิวเบิร์กนะครับคันนี้แต่งเต็มแล้วดูไฟจะไม่เหมือนคน
คันนี้จัดเต็ม
ตัวนี้สวยเลยทีเดียวนะครับนานๆจะเห็นสักทีนะครับคันนี้ก็เพิ่งได้มา
อื่นนะครับ ไฟจะเป็นแบบเหมือนออสเตรเลียเห็นไหมเป็นครึ่งหนึ่ง
มีขีดอ๋อนี่เขามี
ได้อย่างสวยงามนะครับ
มีแถบส้ม
ความรายละเอียดของเขาเนาะ
ใช่
ใช่โฟล์กนี่เป็นรถที่
และ
โลกใครไม่ทราบสวยดีจัง
มีรายละเอียดเยอะมาก
ใช่แล้วก็มีหลังคาซันรูฟด้วยนะครับ
นะครับ
ไฟท้ายเบิกใหม่ด้วยซะด้วยสิอื้อหือสวยเชียว
ใช่ครับ ดูเบาะฮะดูเบาะหน่อยครับเบาะสวยเลย
เบาะสวยเลยนะครับ
ฮะ
เบาะดูล้ำนะ
อ๋อเลยฮะ
เหมือนในยุคนั้นน่าจะชอบอะไรที่มันเป็น
ใช่ หัวเกียร์จีเบิ
สวัสดีครับพี่เอ
อวกาศ
ร์กนะครับ
และดูหุ่นยนต์เนาะ
สครับพี่เอสเอาคันไหนมาครับพี่
เนียนอยู่เลย
ครับ
โอ้โหทำไมเดี๋ยวนี้
ส่วนล้อก็เป็น Speedline นะครับ
รักความสบายขนาด
ครับ
หน้าตื้นหลังลึก
นี้ล่ะ
ก็เปลี่ยนแนวบ้างเนาะขอเป็นญี่ปุ่น
เหมือนยุคนู้นเลย
ใช่
หน่อย
ทำไมต้องเป็นพาเซโอ
นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสีฟ้าบ้าง
คือจุดประสงค์ตอนแรกอยากได้รถโตโยต้าเพราะ
นะครับสีฟ้านี่เป็นรุ่นไหนฮะแต่ล้อสวย
ครับ
ว่าจะเราไปต่างจังหวัดจะได้ซื้อ
จังเลยนะล้อเหมือนปอร์เช่ใช่ไหมล้อปอร์เช่
อันนี้หน้าโหนกกระจกโค้งนะครับ
หน้าโหนกกระจก
ทีนี้
เป็นตัว
โค้ง
จะหารถ
สุดท้ายมันจะเป็นคอยสปริงอันนี้ใส่ล้อเทเลโฟนของพอร์ช
โตโยต้าไปต่างจังหวัดซ่อมง่ายๆ แล้วไม่มีบนถนน
นะครับ
อ่ะประเภทหายากนิดนึง
เห็นไหมครับ
ไม่นิดอะ
อ่า
มาก
มัน
สังเกตว่าโฟก
จะมีทันสมัยหน่อยเพราะ
<laughs> ก็เลยเลือกพาซิโอ
โอพาเซโอ
ว่า
แล้วบังเอิญก็โชคดีที่ได้ด้วย
มันจะมีนวมมี
ได้ด้วย
ครับ
ตรงนี้นะครับเป็นคอยสปริงแล้วมันจะขับง่ายหน่อย
เพราะปกติจะไม่ค่อยเห็นขายกันเท่าไหร่
ใช่
ครับ
แล้วก็อยากได้สองประตูคูเป้
นะครับ ครับสวัสดี
ครับ
อ๋อ
ครับ
ทีนี้สองประตูคูเป้เนี่ย
ครับ
ครับ
นะอีกหน่อยก็น่าจะมาแรง
อย่างนี้เรามาดูเครื่องกันบ้างนะครับ
ครับ รถประตูน้อยเนาะ
มาดูเครื่องบ้าง
ประตูน้อยราคาแพง
ครับ
อันนี้คอยก็เป็นคอยธรรมดาใช่ไหม
เพราะว่ารุ่นนี้จะหายากพอๆกับเจ้าตัวเทียร่าปีกนกนะครับพอๆ
อันนี้คอย 009 จะเป็นคอย 009 เป็นคอย
ใช่
กันว่าตอนนี้เจ้าปีกนกก็หายากเจ้าพาเซโอก็
ที่นิยมใช้กันในเครื่องพวก AJ พวกอะไรสุดท้ายก็หากันแต่อันนี้ยัง
ครับ
หายาก
ใช้ปั๊ม AC อยู่เลยนะ AC ครับผม
ก็เรียกว่าได้มาตรงวัตถุประสงค์เลยทีเดียวนะครับ
นะครับเป็นปั๊ม AC อยู่อันนี้เครื่องเป็นอะไรครับ
เป็น small Celica อะไรอย่างเงี้ย
AS AS หรือ AJ คันนี้ AH AH ใช่ไหมครับ
ประมาณนั้น ครับ
เครื่องมันเครื่องรถตู้ครับผมครับ
โอ้ยไปไหนใครก็ซ่อมได้
เครื่องรถตู้เครื่องรถตู้
นะฮะ
ครับ
อะไรเยอะ
ครับอันนี้ขอ
นะครับ
จุดประสงค์หลัก
เจ้าของรถนะครับ คุณแชมป์ใช่ไหมคุณแชมป์ใช่ครับ
ก็เรียกว่า
ผมต้องนะครับครับครับ
น้องๆเจ้าตัว AE 100 AE 101นะครับพวกสามห่วงเท่านั้นนะครับ
ครับ เดี๋ยวเรามาดู BMW 2002ครับ 2002 สีฟ้านะครับจอดคู่กับโฟล์คสีฟ้าเลย
ไปไหนใครๆก็ซ่อมได้ครับ คุณเบียร์มากครับขอบคุณครับยินดีครับ
สวยมากเลย
ครับ
นะครับก็เป็นเดิมๆอ๋อไม่ใช่ 2002ผิด
BM คันนี้ก็สวยนะครับ E28 ป้ายทะเบียน
1,600 1600 นะครับ 1600
535 คันนี้ก็สวยนะครับ BM E28 คันนี้เบาะยังไม่ได้แกะ
รุ่นก่อน 2002
ใช่รุ่นมันบิ๊ก
เลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในกันดีกว่านะครับ
เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันอีก
ครับ
ลานหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูรถลานนี้บ้างนะครับรถลานนี้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเริ่มจากคันนี้นะครับเป็น
กันเป็นเกียร์ออโต้นะครับแต่คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาซะด้วยนะครับเรียกว่า
Skyline GTR 34 นะครับ
หายากขึ้นไปอีกครับ
ส่วนคันต่อไปนะครับก็เป็น 633 CSI
พวงมาลัยสาม
นะครับ E
ครับ
ก้านเกียร์ธรรมดานะครับ
20 เท่าไหร่นะ
ไม่แน่ใจอันนี้เราไม่ถนัด
ไม่แน่ใจว่า E เท่าไหร่แต่ว่าเป็น 633 CSI
BM เลย แต่สมัยก่อนมันแข่งกับเซก
เอาที่
น่าจะ
คันนี้
E
คู่แข่งเซก
ใช่ E 8ป่ะ
28 ป่ะ เออน่าจะ 28 มั้งแต่มันแข่งกับเซกอะ
น่าจะ E 8นะครับ แต่คันนี้ใช่แต่ว่าคันนี้ที่มันไม่เหมือน E 8ทั่วไปนะครับคือดูหลังคานะครับเป็น Bauer นะครับมันเปิดหลังคาได้นะครับ
ตอนนี้นะครับท่านใดที่อยากจะ รับประทานอาหารนะครับหรือว่าเครื่องดื่มนะครับขอเรียนเชิญนะครับตอนนี้
คำว่าเปิดหลังคาได้เนี่ย มันไม่ได้เสียความแข็งแรงของตัวรถเนาะมันยังมีเสาอยู่ตรงนี้
ซุ้มเราเปิดแล้วนะครับอยากกินอะไรก็เรียนเชิญครับ
นะครับแล้วก็พับลงไปข้างหลังนะครับเราเรียกว่า Bauer นะครับเป็นบริษัทของที่เยอรมันนะครับทำหลังคาให้
ครับครับ อ่า
BM โดยเฉพาะนะครับเป็นหลังคาผ้าใบถลกได้แบบนี้ไม่ได้เปิดเป็นแบบเปิดประทุนเนาะกึ่งเปิดประทุนแต่ว่า
เออ
ตอนนี้ก็ดูรถเล่นกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมา
ยังมีกรอ บอยู่ตรงนี้ นะครับ
ครับ
คุยกับท่านต่อ
แล้วก็มาดูปอ
มาดูกบ
ใน
ร์เช่คัน
วันนี้งา
ช่วงหน้าครับ
นี้นะครับ
มมากนะครับ
911 Horn Grille นะครับ Horn
ค่ะ ใช่
กดไลค์กด Subscribe ช่อง HappyBenz ของเราด้วยนะครับ
ครับแล้วเจอกันันะครับ
ขอบคุณคร บ บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ